อย่าแล่น สิล้ม
โอ้ย แล่นอย่างเดียว ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเฮ็ดลาบเทากินสวยอีก กินเที่ยงอีกเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเทื่อที่สองแล้วพี่น้อง เฮ็ดกินไปบ่ทันโดนเทื่อครับ ก็คิดอยากอีก ก็พากันเอามาเฮ็ดลาบกินอีกลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะ มันสิแซ่บอีกคือเก่าบ่ว่าซั่น เฮ็ดยามใดก็สิแซ่บยามนั้นล่ะพี่น้อง ลาบเทาของมันหายากแด่จักหน่อยเนาะ นำห้วยนำฮ่องก็สิอึดอยู่ บ่อนใดเป็นแหล่งที่บ่สะอาด มันเป็นตามีสารเคมีก็บ่เอามากินพี่น้อง เฮาก็หาเบิ่งบ่อนใดมันเป็นตาสะอาดสะอาดที่น้ำยาน้ำหวานบ่ลงเนาะพี่น้องเนาะ คันเอามาซั่นก็บ่แม่นเฮ็ดสดๆเด้พี่น้อง ก็มาลวกมาเฮ็ด เอาน้ำร้อนลวกซะก่อนเนาะ จั่งค่อยเป็นตากินพี่น้อง ก็มาต้มมาหยัง ก็เฮ็ดให้สะอาดอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเป็นตาแซ่บอยู่ดอก เฮ็ดเป็นสะอาดอยู่ ก็สมัยซุมื้อนี้มันก็ คันน้ำบ่สะอาดแหน่ก็บ่อยากกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็หากินบ่อนใดก็ว่าน้ำสารเคมีบ่ตกบ่ค้าง ก็หากินนำ แบบว่านำฝาย นำห้วยนำสาแบบน้ำบ่รั่ว น้ำบ่ร่วงบ่นั่น คันน้ำร่วงมาก็อาจสิสารเคมีก็สิมาเนาะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้ก็มาทำลาบเทา เฮ็ดลาบเทากินคือเก่าพี่น้อง ก็มีหอยแด่นะครับ ซอยหัวหอย หอยเชอรี่บ้านเฮานี่แหละพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็หอยเชอรี่ มันก็มีถั่วฝักยาวแด่ มีพริก
จนบ่าย 3 แล้ว
นะพี่น้อง มีข่า มีตะไคร้ ถ้ามีหอมใบเลื่อยหรือหอมเปรย์บ้านเฮานะพี่น้อง ก็แซ่บคือกันพี่น้องเนาะ ใส่ข้าวคั่วนำ เฮ็ดสิเผ็ดๆจักหน่อยก็แซ่บอยู่ แต่ว่าเผ็ดหลายก็บ่ได้เด้ล่ะ กินก็มันก็เมื่อยแสบท้องเนาะพี่น้องเนาะ คันใส่เผ็ดหลายก็ได้ นี่แม่ครัวเพิ่นกำลังซอยนั่นซอยนี่ใส่อยู่ อุปกรณ์หลายพี่น้อง พิธีเฮ็ดลาบเทาก็ได้ ก็หลายอย่างซั่น
ต้มปลา
บ่จักสิต้มปลา เฮ็ดป่นปลาซะก่อน นี่เบิ่งเพิ่นเฮ็ดจักหน่อยก็ได้กินแล้วพี่น้องเด้อ นี่เอาหัวหอยลงใส่ เฮ็ดซอยกันพี่น้องจั่งได้กินเร็ว ขณะนี้ก็ตะเว็นก็สิค่อยลงไปแล้ว
มีหลายอย่างหลายแนว
นี่ก็
มีบักถั่วฝัก
พี่น้องเพิ่น พี่น้อง น้องเอื้อยเพิ่นครับ พี่น้อง มาเฮ็ดแนวอยู่ให้กิน ให้กิน
เอามื้อนั้นบ่มี
เที่ยงสำหรับมื้อนี้ มาตัดลำมัน มาแก่ลำมันมาไว้ ก็นี่เพิ่นเฮ็ดซอยกัน คันบ่เฮ็ดซอยกันก็นั่นได้กินเนาะพี่น้องเนาะ น้องกับเอื้อยเพิ่นเด้อ เด้อพี่น้อง
เขียก็บ่ได้ซอย ซอยแม่ ซอยใส่ให้มันโลด
เก็บบักพริกซอยใส่ ครับ ในขณะนี้ก็ฝนก็ถิ่มช่วงเนาะพี่น้องเนาะ เดือนสิงหาปลายๆ นะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็วันที่ 13 แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝนสิถิ่มช่วงอีกจักวางสิก็เข้าสู่ฝนถิ่มช่วง ก็น้ำในวังในหยังก็สิขอดเนาะพี่น้องเนาะ อีกบ่โดนฝนก็สิตกมาคือเก่าพี่น้อง บ่ทันเบิดฤดูฝนเทื่อดอก
ว่าแต่ใส่ผงชูรสเทื่อก็แซ่บแล้ว
ใส่เพิ่นเบิ่งเด้อ
ผงชูรส ใส่ผงชูรสก่อน กาอิโนโมโตะ ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ ลาบเทาเป็นตาแซ่บใช่ปะ นี่มันอีกกัน
เป็นได้บัด
แซ่บ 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 ไป พอบ่ พอตัว ย้อนลงไปอีก
กล้องข้าวเหนียว
มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ
เอา
กินลาบเทานำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้น่ะเข่าก็ได้ โอ้ เข่าก็ได้ ผู้ละซ้อน อันนี้ก็ผัดหมี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ต่อนปลาแดก
เก็บเบิดกะละมังพี่น้อง แซ่บปานหยังลาบเทา แต่ว่าแซ่บอีหลีเด้
หากปากกัน
กินลาบเทาเทื่อที่สองแล้วพี่น้องเนี่ย <laughs> มื้อนั้นก็กินอยู่ วันนี้คิดอยากอีก ก็เลยมาเฮ็ดกินอีกลองเบิ่ง แซบแซบ กินยามใดก็ได้
ผัดหมี่ก็เบิด อิ่มแล้ว
ลาบเทานี่เฮ็ดมื้อใดก็แซ่บมื้อนั้น ก็หายากพี่น้อง อึดอึด ไปหาไสก็บ่ค่อยมีดอก
ช้อนบ่อยากวางช้อน
มันเก็บเบิดซ้ำบัก
แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดคือเฮาอยู่ ลาบเทา ทั้งลาวทั้งเร็ว
มีหอยบ่ หอยใส่ข้าวคั่ว พริก ตะไคร้ ข่า มีหยัง
ถั่วฝักยาว
มีตะไคร้ มีถั่ว ถั่วฝักยาวใส่
ป่นปลาใส่
เอา อิ่มแล้วพี่น้องบาดนี้
สดกินผัดหมี่กัน อิ่มแล้วสดกินแฮง
คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้อีสานบ้านนาขอกราบสบายดีนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ